จีสติง
ไป
ฮะ
ทีผี
อันนี้เนี่ยชอบอยู่ในน้ำนะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่อยู่ในน้ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กันเชียง
เชียง
แฟนคลับทำให้
แฟนครับเฮ้ยเอามีแฟนแล้วดิ
อืมแฟน
หนึ่งถุง
อืม
มีมีทั้ง
สามชิ้น
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
สวัสดี
เปิดทำไมเนี่ย
เอา
โอ้ก็บังหน้าดิ
โอ้โห
เอาหน้าแสลนออกมา รู้จักไหมหน้าแสลนน่ะ
รู้จักแต่เพเยอ
เพเยอเพเยอห้าสี่สามสองสวัสดีครับพบกับพวกเราสามคนนะครับผมพี่เบนยูโรเข้มนะครับผมหรือในช่องของ See U KUB รายการของเราชื่อ
ผู้ต้องหา เดี๋ยวนะเหมือนแมทมีกลิ่นยังไงไม่รู้
เออ
ไม่ใช่กินปากกินปากเรา
อะ
กินปากเหรอใช่
อะ
คือในวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมดีๆในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมนั่นก็คือการแบ่งปันนะครับผม
ครับ
อืม
คือการแบ่งปันในวันนี้ก็ รวมแล้วก็น่าจะเยอะอยู่นะครับผมไม่ว่าจะของที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งของกินของใช้
ครับ
ต่างๆวันนี้เราก็จะมามอบให้ทุกๆคนนะครับผมที่วัดระฆังนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่วัดระฆังแล้ว
ตอนนี้ วัดระฆังแล้วครับ
โอเคเราจะลงไปเลยไหม
เดี๋ยวเรา เราเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงคนที่เดือดร้อนมีเยอะแค่ไหนนะครับเราไป
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแพ็คของกันด้วย
ครับผมแพ็คด้วยแล้วก็ทำจากพวกเราเองสามคนนะครับผมเข้มยูโรพี่เบนนะครับผม
ครับผมของ ครับ
ไปดูกันเลยครับ
ไป
ไป
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
ในห้องห้องที่
ในห้อง
สำหรับแพ็คของครับก็จะมีข้าวสารมีอาหารแห้งมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีทิชชู่มีปลาป๋องด้วยเนี่ย
ครับ นี่นี่นี่
ในในในถุง
โอ้นี่ไง
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยังชีพถุงยังชีพ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะปลาแฝกปะ
ปลาแห้งปลาเขาเรียกปลาดาวปลาดาวปลาดาว
ปลาดาวปลาดาวบ้าอะไรล่ะ
ปลาแห้งแต่บ้านกูเรียกว่าปลาดาวอ่ะ
ทำไมถึงเป็นปลาดาว
ก็มันเป็นดาวนี่ไงก็เป็นแสกๆไง
มีดาวตรงไหนวะ
ปลาดาวเนี่ยมองข้างหลังในถุงยังชีพก็จะมี
อันนี้ อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
อาหารหลักๆมี
อ๋อมี หมูหยอง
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 อันนี้เนี่ยชอบอยู่ในน้ำนะเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมอยู่ในน้ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กันเชียง
เชียง อันนี้อะไรอันนี้ต้องเล่นนะ
อันนี้หมู
หมูฝอย มาส่ง
มึงหามุกที่มันเล่นได้
เออ
แล้วก็มีข้าว อีกหนึ่งถุงนะครับเป็นน่าจะสองกิโล
อันนี้ข้าวสาร ห้ากิโล
ห้ากิโลครับ
จีสติง
ไป
พี พี อี พูดผิดตลอดเลย
มึงเอา แค่ในวัดไม่อยากจะหยาบคายเลย
มีชุด พี พี อีด้วย
มีชุดพีพี อี นะครับมีอันนี้อ่ะ
เอ็ม เก้าห้า
อันนี้ อันนี้คือถุงมือที่เราใส่
ถุงมือถุงมือถุงมือที่เราใส่นี้ อันนี้ก็คือหน้ากาก
หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า
เราก็จะกระจายไปตามในพื้นที่ต่างๆที่มีคนที่ติดโควิดที่ไม่สามารถออกมาได้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามบ้างแล้วก็
ครับ ครับ
ในชุมชนต่างๆนะครับผมเราก็จะ
ใช่
ให้ตัวแทนหมู่บ้านเนี่ย
ใช่ครับ
ออกมารับจากตรงนี้ไปแต่ส่วนพวกเราเนี่ยจะแพ็คของอยู่ในห้องนี้
อ่ะ
ก็ มีความปลอดภัยอยู่แล้วในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ตลอด
ครับผม
เฮ้ยมีสเปรย์แอลกอฮอล์
เวลา เออผมมีเออสเปรย์แอลกอฮอล์
เอ้า เฮ้ยมันรูปตัวเองนี่
แฟน ครับผมแฟนคลับทำให้
แฟนครับเฮ้ยเอามีแฟนแล้วดิ
อืมแฟนคลับ
แฟนคลับด้วย
มี
ข้างหลังก็จะเป็นลายเส้น
ลายเซ็น
ลายเส้นอะไร
มีมีอะไรไม่รู้เพิ่มเติมด้วยอ๋อแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะครับผม
ของอะไรนะอารัมเหรอ
ออร่ามี
อันนี้ก็สนับสนุนมาด้วย
อืม
ใช่ไหมมาช่วยแจกอ่า
อ่า
ขอบคุณนะครับผม ที่มาร่วมบุญกันร่วมเขาเรียกว่าร่วมมอบความสุขในระหว่างที่วิกฤตแล้วกัน
ครับ ได้เรียกเรียกได้ว่าหนึ่งถุง
อืม
มีมีทั้ง
สามชิ้น
แต่มัน
อะไรวะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ ถุงยังชีพทั้งหมดที่เราที่เราจะแจกเนี่ย
อ๋อ คนละถุงกันขอโทษที
มันมันก็มีทั้งของอุปโภคและบริโภค
เอ้ยบริโภคเพื่อนเพื่อนไม่เห็นเลย
เออเมื่อยเมื่อยแขนเมื่อยแขนเมื่อยแขน
โอ้กันซีนเหรอ ผมเมื่อย
บริโภคและอุปโภค
มีทั้งทั้งอุปโภคและบริโภค
อืม
เออนั่นแหละก็มีครบเลย
อ่ามีครบเลยทั้งหมดสามร้อยชุดถึงมือของทุกคนแน่นอนนะครับ
ภายในถุง โอเค
คล้ายๆกับบิณฑบาต
เป็นไงฮะ
ก็มันคนละอันอยู่แล้ว
หนักเริ่มหนักยัง ไม่หนัก กี่กิโล ประมาณสองห้ากิโล
ด่านแรกครับผมเราจะวนไปน้ำ
เดี๋ยวหลวงพี่ว่าห้ากิโลแวบเป็นน่าจะสองกิโล
อันนี้ข้าวสาร ห้ากิโล
ห้ากิโล
ห้ากิโลครับ
ก็ขออนุโมทนา ดารานักแสดงช่องเจ็ด เอช ดี ทุกคนวันนี้ก็ได้ มีจิตที่เป็นกุศล นำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือ ญาติโยมที่ประสบภัย โรคไวรัสโควิดเนี่ยที่ชุมชนวัดระฆังแล้วก็ ชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่กักตัวอยู่บ้านก็ขออนุโมทนาทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยหลังโควิดนี้ขอให้มีงานเยอะๆตลอดไป
วันนี้เรียบร้อยแล้ว
สำหรับการแจกจ่าย หรือว่าการมอบนะครับผมถุงยังชีพนะครับให้กับ คนที่ประสบภัยแล้วก็คนที่ติดโควิด
อา
อยู่ที่โรง่พยาบาลสนามต่างๆเราก็ได้ทั้งจัดของจัดของจัดเตรียม แล้วก็แจกจ่าย
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้รับนะครับผมแล้วก็หายไวๆจากโรคโควิดนะครับ
อ่า
กด ติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม
ครับ
มาได้ไงวะ
กด เขียนคอมเมนต์
ครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับแล้วติดตามว่าพวกเราจะมาทำอะไรกันในช่อง
อืม อี พีต่อไป
C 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 U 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 ครับ ผม
See you ครับ
กับรายการ ผู้ต้องฮาแต่วันนี้ นำความสุขและความบันเทิงนิดๆหน่อยๆมาฝากครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีคร
เจอกันใหม่ อี พี หัน้าครับ
บ
สวัสดีครับ